การใช้คำพูดที่รุนแรงเนี่ยส่งผลกระทบต่อบุคคล 3 กลุ่มด้วยกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ ซึ่งเขาเผยแพร่โดยสำนักความรู้สุขภาพจิต ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของการใช้คำพูดที่รุนแรง ซึ่งทราบไหมครับว่าจะส่งผลกระทบกับบุคคล 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่ 1 ก็คือตัวผู้พูดเองนะครับ หรือผู้ที่ส่งข้อความ ตรงนี้เราจะต้องมีสติ และก็ให้ความเห็นอย่างสร้างสรรค์ หาข้อมูลจากหลายช่องทางที่น่าเชื่อถือ ไม่ละเมิดหรือหมิ่นประมาท ไม่ใช้คำพูดที่รุนแรง ซึ่งอาจจะขยายความเกลียดชังเป็นวงกว้างได้ อาจจะทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยคุ้นชินต่อการใช้คำพูดที่รุนแรงโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ส่งผลต่อกลุ่มที่ 2 ก็คือผู้ฟังหรือผู้ที่รับข้อมูล หากถ้าไม่เห็นด้วยรู้สึกไม่พอใจ ก็จะส่งผลให้เครียดกังวลสูง ต้องมีสติเลือกรับข้อมูลที่ถูกต้องเหมาะสม ไม่เหยียดหยาม ไม่เยาะเย้ย ไม่ใช้คำพูดก้าวร้าวรุนแรงมากเกินไปนะครับ และในกลุ่มที่ 3 ก็คือผู้คนในสังคม การรับรู้ข้อมูลที่มีอารมณ์รุนแรง หากว่าขาดสติก็จะทำให้เกิดอารมณ์ร่วม และสะสมความเครียดวิตกกังวลตามมา จนเกิดความรู้สึกว่าสังคมไม่น่าอยู่ หวาดระแวงกัน และก็ขาดความสุขได้นะครับ นี่คือการใช้คำพูดที่รุนแรงนะครับ ก็จะส่งผลต่อบุคคลทั้ง 3 กลุ่ม ทั้งผู้พูด ผู้ฟัง และคนในสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีสติและรับฟังข้อมูลอย่างไตร่ตรองนะครับ นึกถึงผลกระทบของการใช้คำพูดรุนแรง เพราะการให้ข้อมูลความเป็นจริง ไม่จำเป็นจะต้องใช้คำพูดที่รุนแรง สร้างความเกลียดชังก็ได้ ซึ่งเมื่อใช้ก็จะยิ่งไปกระตุ้นและยั่วยุให้สถานการณ์เนี่ยเลวร้ายมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ